ตอนนี้น้องแอนพาศิลปินมาได้ทั้งหมด 23 คน และศิลปินคนต่อไปคนที่ 24 เธอต้องเจอกับคุณอีทวงฝ่าย ศิลปินรุ่นเก่าที่มาพร้อมกับบทเพลงใบไม้เพลงร็อกที่น้องแอนไม่ถนัด เธอจะได้ไปต่อหรือหยุดอยู่แค่นี้ ไปชมผลงานเธอกันเลยครับ
สวัสดีครับซี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้สวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีพี่เท่งครับ สวัสดีพี่เพชรครับ
สงสัยเราไปซื้อสูตรร้านเดียวกันแน่เลยพี่
ของผมไซส์มันหมดมันเหลือไซส์เล็กไซส์เด็กก็ต้องซื้อครับ
พี่อีทครับหลังบ้านพี่หิมะตกหรือว่าอะไรครับพี่ สายร็อกสายร็อก
สายร็อกสายร็อก
สายร็อกเป็นไงบ้างได้เจอตัวเป็นๆพี่วงไฟนี่ต้องบอกว่าระดับตำนานนะ เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็ดีใจค่ะดีใจที่ได้เจอพี่อีทวันนี้ แล้วก็รู้สึกยังกลัวอยู่ค่ะยังกลัว พี่อีทเป็นตัวพ่อในเรื่องของเพลงร็อกเลย แล้วก็พลังเสียงเยอะมาก แล้วเพลงก็เสียงสูงมากเลยค่ะพี่อีท
วางแผนการร้องของตัวเองยังไงแอน
จริง ๆ เพลงนี้ต้องบอกว่าปล่อยให้ตัวเองไปตามอารมณ์เพลงดีกว่า เพราะว่าการจะวางแผนในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดในระยะเวลาสั้นๆนี่ค่อนข้างยากค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอให้พี่อีทช่วยผลักดันน้องด้วยนะคะ
พี่แหละครับ มีอะไรจะแนะนำน้องแอนไหมครับ
ยินดีครับ เมื่อกี้เขาตอบบอกว่าเขาจะไปตามอารมณ์นั้นถูกต้องแล้ว
ครับ
ถูกต้องที่สุดเลย เพราะว่าเราอาจจะต้องจับที่อารมณ์ของเพลงกับเนื้อหาของเพลงไปอย่างเดียว แล้วก็ใช้ตัวเองร้องเข้าไปในเพลงเพลงนั้น
เอาละครับคุณผู้ชมครับพี่อีทเป็นศิลปินท่านที่ 24 คุณผู้ชมครับ น้องแอนต้องการแค่ 30 คนเท่านั้น ตอนนี้เหลืออีกแค่ 6 ท่านให้ผ่านไปจะอยู่หรือไปอยู่ที่เพลงนี้เลยครับ ใบไม้ครับ เชิญครับ
เจอพี่อีทด้วยเงี้ยขอให้รอดเถอะ
กดดันมันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นตอนเนี้ย
เหมือนใบไม้ใบเดียวที่หลงเหลือไว้ในป่าฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆจงอย่าเอาไปสิ่งเดียวที่ขอไว้อย่ายื้อแย่งเธอไปจากฉันเลย
ฟ้าอย่าทำร้ายให้เราต้องแยกกันเหลือแต่เพียงฉันคงต้องตายเพราะว่าเธอนั้นช่างมีความหมาย ฟ้าอย่าดึงตัว คนของฉันไป เธอคนนี้คนเดียวที่ฉันมี
คือชีวิตคือลมหายใจ อย่าได้ทำให้เธอจากฉันไป เหมือนใบไม้ใบเดียวที่หลงเหลือไว้ในป่า ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆจงอย่าเอาไป สิ่งเดียวที่ขอไว้ อย่ายื้อแย่งเธอไป จากฉันเลย
ฉันได้ยอมเสียไปทุกๆอย่าง เพื่อจะมีเธอ ในหัวใจ
ฉันได้ทุ่มเท เพื่อแลกกับเธอไว้ ฟ้าอย่าทำร้ายใจของฉันเลย
คือใบไม้ใบเดียวที่ฉันมี
คือชีวิตคือลมหายใจ อย่าได้ทำให้เธอจากฉันไป เหมือนใบไม้ใบเดียวที่หลงเหลือไว้ในป่า
ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆจงอย่าเอาไป สิ่งเดียวที่ขอไว้
อย่ายื้อแย่งเธอ ไป จากฉันเลย
โอ้
ใบไม้พี่อีทวงฟลาย เป็นยังไงบ้างได้ร้องกับศิลปินในตำนานนะบอกเลย
ก็ยังใจสั่นๆอยู่ค่ะยังแบบตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกแบบ เกรงนะคะเพราะว่าพี่อีท
ครับ
ครับ
เขาเป็นเจ้าพ่อเพลงร็อกเลยค่ะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจมากที่ได้มาร้องคู่กับพี่อีทในวันนี้ค่ะ
พี่ครับเป็นยังไงบ้างครับ featuring ครั้งแรกกับน้องแอนนะครับ
ครับผมอยากชื่นชมน้องแอนอยู่อย่างหนึ่งก็คือเพลงนี้มันมีโน้ตที่เป็นโน้ตบลูส์อยู่ สิ่งเดียวที่ขอไว้ยื้อตรงเนี้ยแต่แดดีแดดีเป็นโน้ต
บลูคือเป็นแนวดนตรีของต่างประเทศแบบสไตล์แบบ
ใช่ ใช่เป็นบลูร็อกที่มาผสมกับเพลงร็อกแล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นเพลงนี้เป็นตัวบ่งบอกของโน้ตบลูตัวนี้ที่
ครับ
ตั้งใจเลยคือโปรดิวเซอร์พี่ติ๊ดตั้งใจที่จะใช้โน้ตตัวนี้อยู่ซึ่งถ้าคนไม่เข้าใจในเรื่องของเมโลดี้เพลงเนี่ยจะเพี้ยนคำคำนี้ไปมันร้องไม่เป็นบลูแต่น้องแอนสามารถร้องคำคำนั้นเป็นโน้ตบลูอยู่ซึ่งน่าชื่นชมมากครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มาที่คณะกรรมการครับพี่เท่งครับเพลงใบไม้
เราคุ้นชินกับในแนวของพี่อีท ถ้าฟังแล้วมันอิ่มคือไม่ได้ฟังเพิ่มเลยเพลงเดียวมันอิ่มกลับบ้านนอนได้สบายเลย
คือกินแล้วก็คือฟังแล้วกินหมูกระทะไปด้วยมันฟิน
เนี่ยธรรมดาศิลปินน้อยคนนะครับ น้อยคนที่จะลดคีย์ตัวเองมาเพราะอย่าลืมว่าแฟนๆเขาอิ่มกับเนื้อเสียงของคุณอย่างนี้แล้วแต่ที่พี่อีท ใจ ลดคีย์มาให้น้อง ให้ร้องไปกันได้แล้วก็ไปได้สวยครับ ก็ถือทำได้โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับพี่เท่งครับ เชิญพี่เพชรครับ
ขอใช้คำของพี่อีทบอกว่าเพลงมันเป็นเพลงที่ร้องยาก ฉะนั้นมันต้องใช้อารมณ์ ในการร้องเพลงนี้ ผมมองว่าหนึ่งอารมณ์ของแอนก็ยังไม่เต็มที่ แล้วก็สอง แอนร้องเพลงนี้ผมว่าคำมันไม่ชัด บางคนเนี่ยไปเข้าใจว่าการที่จะต้องมาร้องแบบร็อกแล้วก็ไปร้องแบบ R&B อะไรต่างๆเนี่ยต้องร้องแบบเฮ้ยวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่คือมันต้องร้องให้ชัด แต่แอนก็ยังร้องไม่ชัดนะครับแล้วก็ ปลายเสียงไม่ได้เพราะมันไหลเลยอย่างเช่นคำว่า ฉันต้องการเก็บเอาไว้นานๆอันนี้คือ control ไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ การรวบคำซึ่งแอนแก้ไม่หายก็ยังมีอยู่ คือชีวิตคือลมหายใจ คือหายใจมัน
ชิดไป
ชิดกันเกินไป นี่คือแผลโดยรวมแล้ว คือ แอนพยายามทำให้ร็อกมันกลมกล่อม แต่ว่าทุกอย่างมันก็ พลาดมาเหมือนที่พี่อธิบายให้ฟัง
ขอบคุณมากครับพี่เพชรครับ
ขอบคุณค่ะ
มันก็เป็นข้อแนะนำดีๆนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับศิลปินคนที่ 24 นี้น้องแอนจะต้องทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย 23 คะแนนขึ้นไปถึงจะผ่านนะครับและมีเงินรางวัลสะสม 5,000 บาทแต่ถ้าหากรอบนี้ถูกใจคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านได้ 30 คะแนนนั่นหมายความว่ารอบนี้จะได้โบนัส 10 เท่านั่นคือจะมีเงินรางวัลสะสม 50,000 บาทเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีนะคะ เอาละครับผมจะขออนุญาตเริ่มต้นที่ศิลปินของเราก่อนนะครับ พี่อีทครับ พี่อีทจะให้ กี่คะแนนครับ กี่คะแนนดี ต้อง23คะแนนเท่านั้นนะครับ พี่อีท ให้
8 คะแนนครับ
8คะแนนครับ
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าใจชื้นนะครับคุณผู้ชมฮะได้8คะแนนไปเก็บไว้ในใจแล้วนะครับแต่ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่ากรรมการอีก2ท่านนั้นจะให้เท่าไหร่นะครับ เชิญพี่เท่งก่อนเลยนะครับพี่เท่งจะให้ กี่คะแนนครับ เอาละฮะ คณะกรรมการมีความเข้มข้นมากขึ้นแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ไม่รู้ว่าจะได้คะแนนจากเขาเท่าไหร่นะครับ และพี่เท่ง ให้
เอาไปตามเนื้อผ้าเลยนะครับ8ทับอีทครับ
8คะแนนครับ
ขอบคุณค่ะ
เท่ากับ16คะแนนขาดอีก7คะแนนด้วยกัน วันนี้เราได้เห็นการเปลี่ยนไปของพี่เพชรนะครับเมื่อเข้าสู่รอบลึกๆขึ้นไป เขาไม่ได้อยู่ในฐานะศิลปินอีกต่อไปแล้วเขาอยู่ในฐานะกรรมการจริงๆเพราะฉะนั้นหนูต้องเตรียมพร้อมไว้จริงๆครับอีก7คะแนนถ้าผู้ชายคนนี้ถ้าพี่เพชรให้7คะแนนถือว่าผ่านคาบเส้นพอดีแต่หากให้ต่ำกว่า7นั่นหมายความว่าเกมนี้จบทันทีคุณจะหยุดที่ศิลปินท่านที่24เป็นสถิติของรายการเราครับ จะอยู่ หรือไป พี่เพชรครับ ให้กี่คะแนนครับ ต้อง7คะแนนขึ้นไปนะครับ ถึงจะผ่าน จะหยุดที่คนที่24หรือไม่ พี่เพชร ให้
พี่ให้7ครับ
7คะแนน นั่นหมายความว่า23คะแนนข้ามเส้นพอดีเลยนะครับถือว่าผ่านและได้รางวัลสะสมไป 5,000 บาทนะครับของเดิน 160,000 บาทครั้งนี้ได้ไปอีก 5,000 นะครับเป็น 165,000 บาท พี่อีทครับ
ครับ
8คะแนนทำไมถึงให้8คะแนนครับพี่อีท
ผมให้ 8 คะแนนเนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกได้และชื่นชมเขาก็คือในเวลาสั้น แล้วเพลงหลากหลายมากเพลงเยอะมาก
ครับ ครับ
แล้วเพลงที่เอามาร้องเป็นเพลงของพวกกลุ่มชาวร็อกด้วยแล้วก็ไม่ใช่ชาวร็อกธรรมดาชาวร็อก 90 ด้วยซึ่งมันไกลจากตัวน้อง ค่อนข้างไกลจากตัวน้องแต่น้องยังสามารถร้องทำนองได้ ยังจำทำนองเพลงนี้ได้ในระยะเวลาสั้นได้เนี่ยผมถือว่าเขามีความสามารถพิเศษซ่อนอยู่ แล้วขอให้โชคดีในรอบลึกๆต่อไปครับ
ขอบคุณพี่อีทนะครับน่ารักมากเลยนะฮะ ร็อกในตำนานนะครับพี่อีทวงไฟครับขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่อีทครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้น้องแอนผ่านศิลปินในรายการของเราไปได้ถึง 24 คนเหลือเพียงแค่อีก 6 คนเท่านั้นน้องแอนก็จะได้เป็นแชมป์นักร้องสองไมค์คนแรกและศิลปินคนที่ 25 จะเป็นใครบอกเลยว่าท้าทายน้องแอนแน่นอนช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ใครที่จะเป็นศิลปินคนที่ 25 คำตอบ อยู่ข้างหน้าแล้วครับเชิญครับ